ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมช่อง Kuritto Channel นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ มาดูรีวิวดูเคสใหม่นะครับ นี่เปลี่ยนเคสแล้วนะครับ เพราะว่า เคสเก่าก็มันใช้มาสิบปีมาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อืม ดูดิว่านี่ไงเคสเก่ามันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ไงเคสเก่ามองถ้ามองไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอเปิดดิ นี่ครับผมนี่เคสเก่า ฝุ่นเยอะแยะนี่นี่ นี่ข้างในก็ ดูก็ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึง มันเปิดได้ไหมเนี่ย นี่ไงเคสโคตรเก่าเลย ใช้มาก็สิบปีแล้วครับผม เก่าจริงๆนะครับ ถ้ามันสิบปีแล้วอะ ถ้าขนาดเนี้ย เพราะว่าเวลาเล่นเกมไปนานๆก็มีมีทำให้ร้อนได้ขึ้นนะครับ ถ้าเคสเก่าขนาดเนี้ย แต่ว่ามันอัปเกรดได้ แต่ว่า อาจจะมีร้อนได้นะครับ เวลาเล่นเกมพวกสเปคสูงๆประมาณนี้ โอเคครับ ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ